มีผู้หนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า ภิกษุ สูบยาด้วยก้องยา เพื่อดับเวทนา แต่ไม่อนุญาตก้องยาที่ทำจากกระดูกสัตว์พระพุทธเจ้าไม่อนุญาต อันนี้ก็พยายามไปค้นก็มันก็ไม่เจอนะแต่ว่า พระพุทธเจ้าท่านห้ามทำกล่องเข็มด้วยกระดูกก็ดีด้วยงาก็ดีเขาก็ดี นะห้ามห้ามทำ ต้องต่อยกล่องนั้นซะก่อนจึงแสดงอาบัติตก นะแต่ส่วนถึงไอ้สิ่งที่ทำด้วยกระดูกงาเนี่ยอนุญาตก็คือ ไอ้กลักยาตาหรือไม้ป้ายไอ้ป้ายยาตาหรืออะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ยก็อนุญาตนะกระดูกงาอะไรเนี่ยทำได้ เหตุที่ห้ามด้วยทำกล่องเข็มด้วยกระดูกก็ดีเขาก็ดีงาก็ดีเนี่ยให้ต่อยของนั้นจึงแสดงว่าตกก็เพราะว่า มี ช่างที่เขาทำเกี่ยวกับไอ้พวก เนี่ยสิ่งเหล่านี้มาภาวนาว่ากับภิกษุทั้งหลาย ในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยว่าถ้าใครต้องการเข็มให้กระดูกกล่อง ใส่เข็มเนี่ยเขาจะทำมาให้จากกระดูกเขางาเนี่ย เสร็จเรียบร้อยภิกษุทั้งหลายก็พากันขอ ได้ขนาดนี้ก็จะเอาขนาดใหญ่ขึ้นมั่งได้ขนาดใหญ่ก็จะเอาขนาดเล็กมั่งมันเยอะแยะมันใครก็ต้องการมากจนกระทั่ง นะช่างที่เขาทำงานเนี่ยเขาก็ต้องทำมาหากินมั่งก็จะทำอะไรก็ มันก็มัวแต่มาทำกล่องเข็มให้ นะให้กับภิกษุทั้งหลายเนี่ย ทั้งๆที่ตัวเองภาวนาภาวนาไว้แล้วก็เลยต้องทำทำแล้วก็ทำให้เกิดการที่ว่าการทำมาหากินอาชีพเนี่ยมันก็เลยมีการสะดุดขึ้นมาฝืดเคืองลูกเมียเขาก็ลำบาก เพราะนั้นภิกษุทั้งหลายที่ว่าเป็นผู้ มักน้อยก็พากันไปฟ้องพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมแล้วก็กล่าวตักเตือน ในเรื่องที่เราว่าเหมือนกับไปรบกวนโลภมาก นะแล้วก็ภาระของเขาก็มาก นะมันก็เลยก็เลยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าภิกษุใดทำเองก็ดีใช้ผู้อื่นทำก็ดี นะ กองเข็มด้วยกระดูกก็ดีงาก็ดีเขาก็ดี นะต้องต่อยกองนั้นซะก่อนจึงแสดงอาบัติตก มันก็เป็นอาบัติทั้งปาจิตตีและทั้งทุกกฎนะ ตัวเองทำทำไม่เสร็จนะให้ใช้ผู้อื่นทำตามให้ตัวอื่นทำแทนจนเสร็จนี่ก็เป็นอาบัตินะ นะแล้วก็หรือว่าคนอื่นทำไม่เสร็จแล้วตัวเองไปทำให้มันเสร็จก็เป็นอาบัติ หรือว่าเป็นของของคนอื่นแล้วก็เขาทำไม่เสร็จนะเราก็ไปใช้คนอื่นทำอีกทีนึงให้มันเสร็จก็เป็นอาบัติอีก ก็เป็นทั้งปาจิตตีบางทีก็เป็นบางอันก็เป็นปาจิตตีบางอันก็เป็นทุกกฎ ต้องต่อยกองนั้นซะก่อนจึงแสดงว่าตกนี่เพราะว่านี่ถึงพูดถึงความละโมบโลภมากความไม่มีที่สิ้นสุดไปรบกวน นะคนที่เขาถวายด้วยศรัทธาครับ เพราะเราไปขอเกินไปไงมันเป็นส่วนเกินนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในเรื่องไม้ยาป้ายยาตากองไอ้กลักใส่ไอ้ยาตาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามนะ นะมันก็ไปมีผลเกี่ยวกับการที่เราเราไปรบกวนเขามากเกินไปเพราะการขอของภิกษุ ในเรื่องของการการสูบกล้องยาตานี่ก็ลองพยายามไปค้นดูนะก็ไม่เจอถ้ายังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย แต่ก็มันก็ไม่มี นะการ อธิบายมานอกจากกล้องเข็ม กับไอ้กลักยาตาแค่นั้นนะที่ค้นเจอ